สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook นะครับช่อง YouTube นะแล้วก็เชมาสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคมาเริ่มต้นกันนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับแมนยูเนี่ยจะมีโปรแกรมในศึกคาราบาวครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายในช่วงเช้ามืดคืนนี้นะฮะก็เวลาตี 3นะครับเข้าเช้าวันถัดไปนะครับแมนยูเนี่ยจะเตะในบ้านครับพบกับเบอร์ลี่นะแล้วก็ยังมีคู่อื่นในศึกคาราบาวครับในช่วงเมื่อวานแล้วก็วันนี้ด้วยก็คือชาลตันพบกับไบรตันตี 2:45 นะครับแล้วก็อีกคู่ก็คือแบล็กเบิร์นเนี่ยพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะฮะส่วนแมนยูเนี่ยเป็นคู่เดียวนะที่เตะตี 3นะครับลีกอื่นๆก็มีนะฮะอย่างเช่นโกปาเดเลนะครับก็มีเตะเหมือนกันที่สเปนนะครับเตะตั้งแต่ตี 1จนถึงตี 3นะครับก็มีคู่ตี 1กับตี 3แล้วกันโอเคตามนี้ครับเรื่องของโปรแกรมส่วน วันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีคาราบาวครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือคู่ซิตี้พบกับ Liverpool ครับตี 3นะฮะเตะดึกเช่นเดียวกันเตะเช้ามืดนั่นแหละนะโอเคทีนี้เรามาดูเรื่องของการคาดการณ์กันดีกว่าว่านัดนี้จะมีการคาดการณ์หรือว่าแมนยูเนี่ยจะมีการจัดทัพ11ตัวจริงออกมาหน้าตาอย่างไรกันบ้างเรื่องของ11ตัวจริงครับผู้รักษาประตูเนี่ยคาดว่านักข่าวคนแรกนะของ MEN ก็คือซามูเอล ลักเคิร์เนี่ยบอกว่าผู้รักษาประตูเนี่ยก็เป็นทอมฮีตันนะครับแบ็คขวาเนี่ยก็ต้องเป็นแบรนดอนวิลเลียมไม่ก็อารอนวิซาก้า2รายนี้นะครับส่วนเซนเตอร์คู่เนี่ยก็เป็นลีเดนเลิฟกับแฮร์รี่แม็กไวร์ไปก่อนเพราะว่าทั้งมาร์ติเนสแล้วก็วารานเนี่ยยังไม่กลับมาอย่างแน่นอนนะฮะด้านซ้ายเป็นมาราเซียนะครับมิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ยประกอบไปด้วยแม็กโทมิเน่เอริกเซนบรูโน่นะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยมีอันโตนี่แล้วก็มีมาร์ซิยาลแล้วก็กานาโชทางฝั่งซ้ายนะครับถ้าเกิดผู้เล่นเหล่านี้ฟิตทันกลับมาลงซ้อมแล้วก็ฟิตทันไม่มีอาการบาดเจ็บไม่มีอาการล้าก็สามารถลงสนามได้เลยนะฮะในระบบแบบนี้นะแผนที่2ครับก็คือมีในรายของดาวิดเดเคอาเข้ามานะครับนักข่าวคนที่2เนี่ยใส่เดเคอาเข้ามาเอาแบบมั่นใจไปเลยนะใช้ผู้รักษาประตูมือหนึ่งไปเลยนะครับแล้วก็แดนกลางเนี่ยยังไม่มีบรูโน่นะแต่ว่าใส่ดอนนี่ฟาเดเบกเข้ามาเอริกเซนยืนสูงขึ้นมาหน่อยนะครับในตำแหน่งของทางบรูโน่แล้วก็มีสกอตต์แบ็กโทมิเน่นะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับตัวเดียวแนวรุกเนี่ยประกอบไปด้วยอิลองกามาร์ซิยาลแล้วก็กานาโชนะครับตามนี้นะฮะแล้วก็แผนที่3นะครับก็ประกอบไปด้วยแนวรับเหมือนเดิมนะครับคงเปลี่ยนแปลงอะไรมากไม่ได้เพราะว่าจำกัดนะครับกองกลางนะครับก็เป็นแม็กโทมินีเอริกเซนแล้วก็ดอนนี่นะครับแนวรุกเนี่ยอิลองกามาร์ซิยาลแล้วก็กานาโชนะส่วนตัวหลักบางรายเนี่ยที่ ยังไม่เห็นเนี่ยไม่ใช่ว่าเอริกเทนฮากไม่อยากให้โอกาสนะคือมองได้ว่าเราต้องเข้าใจด้วยว่านักเตะบางรายที่ไปรับใช้ทีมชาติเนี่ยบางทีเขาอาจจะล้ามาอาจจะมีรายชื่อเป็นเพียงแค่ตัวสำรองก็ได้นะครับหรือเทนฮากอยากชัวร์ก็ส่งลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างเช่นแผนแรกอย่างเงี้ยมีแอนโทนีมีบรูโน่ไปเลยนะครับกานาโชไปเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดแบบกลัวนักเตะเหนื่อยนักเตะล้าเพราะว่ามันมีโปรแกรมเตะต่อไงเพราะฉะนั้นก็เอา rotation ไปก่อนละกันอีลองกากานาโชมักซิยาวนี่แหละที่ไม่ได้แบบไปรับใช้ทีมชาติก็ลงเล่นเป็นตัวจริงกันไปนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือการคาดการณ์11ตัวจริงส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ภาพการฝึกซ้อมนะครับซีดานอิกบาวนะครับมีฟากุนโดมีเอลองกามีทางอารอนมาบิซากานะครับเฟร็ดนะครับก็กลับมาลงซ้อมได้แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของความฟิตอย่างใดนะแต่มันก็ต้องเช็คกันอีกรอบหนึ่งอย่างที่ผมบอกกันไปนะครับมีแอนโทนีมีบรูโน่นะครับมีแรดฟอร์ดนะแล้วก็เอริกเซนก็กลับมาแล้วเหมือนกันนะครับพวกแบบดาวรุ่งต่างๆคาเซมิโร่นะครับชอนะดินเดเลิฟนะครับนี่เบรนดอนวิลเลียมซีดานอิกบาวนะครับดอนนี่ฟาเดเบกเฟร็ดก็ไปดูเพิ่มเติมกันได้นะครับผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางสโมสรนะครับผมก็จะเปิดคร่าวๆประมาณนี้นะครับพวกแบบบรรดาดาวรุ่งก็ยังคงโดนดันขึ้นมาร่วมซ้อมตามปกตินะครับส่วนเรื่องของรายชื่อที่มีการฝึกซ้อมกันเนี่ยแล้วมันก็อาจจะหมายถึงว่าเป็นทัพนักเตะที่จะใช้สู้ศึกในคืนนี้อีกด้วยเนี่ยตามการคาดการณ์หรือว่ามันยังแบบไม่ confirm นะจากสื่ออย่าง MEN เนี่ยก็บอกว่าผู้รักษาประตูที่มีการร่วมฝึกซ้อมก่อนเกมเนี่ยนะฮะก็มีเดวิด เด เคอาทอมฮีตัน มาตินดูวัสกาบิชอปนะฮะวิเทคนะครับแนวรับเนี่ยประกอบไปด้วยบันบิซาก้าเบนนอนวิลเลียมแฮร์รี่แม็กไวร์เบนเน็ตนะครับที่ทำได้ดีที่สเปนนะฮะดินเดเลิฟชอมาลาเซียมิดฟิลด์เนี่ยแม็กโทมิเนเฟรดเอริกเซนคาซิเมโรอิกบาวนะครับดอนนี่บรูโน่นะครับแนวรุกเนี่ยก็มีกานาโชแรดฟอร์ดมักซิยาวแอนโทนีอีลองกานะครับแล้วก็มีฟาคุนโดตามนี้นะฮะโอเค confirm ส่วนเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจครับก็โยงมาที่ เรื่องของบทสัมภาษณ์ของทางเอริกเทนฮากกันหน่อยนะครับเทนฮากเนี่ยก็ออกมายอมรับครับว่ามีความกังวลพอสมควรนะเกี่ยวกับทัพนักเตะของแมนยูนะที่อาจจะมีการหลุดฟอร์มเมื่อฟุตบอลโลกเนี่ยจบลงแล้วก็กลับมาแข่งขันที่สโมสรกันอีกครั้งนะครับโดยที่เทนฮากเนี่ยได้มีการแจ้งเตือนไปยังลูกทีมนะครับว่าคือคุณเนี่ยพวกคุณเนี่ยต้องไม่ทำผลงานต่ำกว่ามาตรฐานเมื่อเข้าสู่ช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลือนะครับก็ต้องเข้าใจว่าในช่วงฟุตบอลโลกเนี่ยพอนักเตะแยกกันไปเตะทีมชาติเนี่ยมันจะมีแท็กติกที่แตกต่างกันออกไปจากทางสโมสรนะครับแต่ละสัญชาติเขาก็มีแท็กติกบางสัญชาติก็เน้นเกมรุกบางสัญชาติก็เน้นครองบอลบางสัญชาติก็เน้นเกมรับทีเนี้ยพอจบฟุตบอลโลกทุกคนกลับมารวมตัวกันอีกครั้งมันก็ต้องกลับมาจูนกันใหม่หมดนี่คือความยากลำบากแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เทนฮากเนี่ยกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับเมื่อโดนยิงคำถามว่าตั้งแต่คุณมาคุมทัพแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยทีมเนี่ยมันมีความคืบหน้า มากขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับเทนฮากบอกว่าเราอยู่ในทิศทางที่ดีครับแต่ว่าก็ยังมีหลายเรื่องนะที่ต้องปรับปรุงนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของเทนฮากนะที่เอามาฝากกันด้วยแล้วก็เรื่องของบทสัมภาษณ์ของสกอตต์แม็กโทมินีนะครับก็คือแม็กโทมินีเนี่ยก็ออกมาชื่นชมการทำงานของทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็เอริกเทนฮากก็คือทีมงานทุกคนนั่นแหละตั้งแต่การรับงานตั้งแต่ช่วง pre-season เป็นต้นมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยมันทำให้ทุกคนเนี่ยดูที่จะมีทิศมีทางเพิ่มขึ้นนะทีมมีการพัฒนาในทิศทางที่บวกทุกมิติด้วยนะครับทั้งเรื่องของวิธีการเล่นที่ดูดีขึ้นเกมรับดูดีขึ้นนะครับแล้วก็บรรยากาศในการทำงานก็ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะนี่คือสิ่งที่แม็กโทมินีบอกนะเกี่ยวกับการคุมทีมของเอริกเทนฮากแล้วก็ทีมงานชุดใหม่ในซีซั่นใหม่นี้นะครับก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องราวอื่นครับโยงมาเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะทิ้งท้ายกันดีกว่านะครับมีข้อมูลจาก Talk Sport ครับมีการระบุกันออกมาว่าแมนยูเนี่ยจะมีการทุ่มสุดตัวอย่างแน่นอนครับในการคว้าตัวโคดี้กักโปให้ได้ในช่วงมกราคมแล้วก็แมนยูมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆที่จะสามารถคว้าตัวนักเตะรายนี้ได้สำเร็จนะครับซึ่งเอริกเทนฮากก็มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะฮะทาง PSV เองก็พร้อมที่จะปล่อยอยู่แล้วถ้าเกิดพวกเขาได้เรื่องของเม็ดเงินที่พวกเขาต้องการนั่นเองนะครับส่วนทางบอร์ดของแมนยูก็พร้อมที่จะสนับสนุนเอริกเทนฮากแบบเต็มที่ในช่วงกลางซีซั่นอีกด้วยเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยไปในทิศทางที่บวกนะครับอยู่ที่นักเตะจะเลือกย้ายมาร่วมทีมแมนยูหรือเปล่าแล้วก็แมนยูจะมีการเจรจาตกหล่นไหมหรือว่าอะไรอย่างไรนะครับข้อมูลจากเทเลกราฟกันบ้างนะครับสื่อดังเนี่ยก็มีการระบุกันออกมาว่าเอริกเทนฮากเนี่ยยังมีความกระตือรือร้นนะที่จะเสริมทัพความแข็งแกร่งในพื้นที่แดนกลางให้มากขึ้นในช่วงปีหน้าอาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ซะมากกว่านะครับเพราะว่ามกราเนี่ยเสริมยากหน่อยนะครับเพราะว่ามิดฟิลด์แดนกลางที่แมนยูสนใจเนี่ยมันยากมากยากทั้งเรื่องของคู่แข่งแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินอย่างเช่นจูดเบลลิงแฮมนะครับแล้วก็เฟรงกี้เดยองที่เป็นเป้าหมายเดิมรวมไปถึงมูเมดคูดูสของทางอาแจกด้วยที่เล่นได้แบบหลากหลายทั้งมิดฟิลด์ตัวกลางแนวรุกหรือว่าศูนย์หน้านะครับซึ่งนักเตะเหล่านี้นะฮะเป็นนักเตะที่เอริกเทนฮากรวมถึงแมนยูเนี่ยเล็งไว้เป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆทำให้นักเตะที่มีอยู่ในทีมอย่างเฟร็ดเนี่ยก็มีอนาคตที่ไม่แน่นอนแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าแมนยูเตรียมใช้ออปชั่นต่อสัญญา1ปีก็ตามแต่อนาคตในแบบระยะยาวเนี่ยไม่มั่นคงแล้วนะฮะเพราะว่าเทนฮากต้องการปรับเปลี่ยนต้องการเพิ่มศักยภาพแดนกลางให้มันมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นกว่านี้นะครับทีนี้ครับพอพูดถึงเฟรงกี้เดยองเนี่ยก็มีกระแสออกมาอีกรอบหนึ่งเจ้าตัวเนี่ยออกมายืนยันอีกครั้งนะครับว่าเขาเนี่ยยังอยากอยู่กับต้นสังกัดหรืออยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปอีกแสนนานนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของข่าวลือที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายไป Manchester United ในช่วงซัมเมอร์อีกครั้งหนึ่งในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านั่นแหละมันไม่เป็นความจริงนะครับเจ้าตัวพูดแบบเดิมๆมา 4-5 รอบแล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปอะว่าดีลเนี่ยมันเป็นดีลที่แบบยากมากๆแทบจะไม่มีโอกาสลุ้นเลยนะครับคือแมนยูก็ทำเต็มที่แหละผมเข้าใจในสิ่งนั้นนะฮะแต่ว่านักเตะเนี่ยเขาก็ชัดเจนมาแบบหลายรอบแล้วจริงๆนะฮะว่าเขาไม่อยากย้ายนะครับเพราะฉะนั้น การที่แมนยูจะไปเสียเวลาเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ไปเสียเวลาแบบว่าการยืดเยื้อดีลนี้นะเหมือนกับซัมเมอร์ก่อนเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยถ้าจะให้ดีเนี่ยถ้าคุณอยากได้จริงๆนะครับคุณติดต่อไปตั้งแต่ช่วงต้นตลาดในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะฮะพอต้นตลาดเนี่ยคุณติดต่อไปก่อนถ้าเกิดนักเตะยังยืนยันแบบเดิมคุณก็ต้องรีบถอยละอย่าไปยื้อเลยครับหานักเตะรายอื่นดีกว่ามันจะเสียเวลาเปล่าๆนะครับก็เป็นคำยืนยันอีกเรื่องหนึ่งนะส่วนเรื่องของดูซานวลาโฮวิชนะครับทางสื่อของอิตาลีมีการระบุกันออกมานะครับว่าเอเย่นของดูซานวลาโฮวิชกองหน้าของทางยูเวนตุสเนี่ยยืนยันนะครับว่าอนาคตของแข้งรายเนี่ยเปิดกว้างมากเรื่องของการย้ายทีมโดยที่ปลายทางเนี่ยอาจจะเป็นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ได้นะครับซึ่งในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยดูซานวลาโฮวิชเนี่ยจะมีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United นะครับอาร์เซนอล chelsea ที่ต้องการศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามานะครับก็รอติดตามกันนะครับเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวก็ถือว่าสูงพอสมควรนะมันไม่ใช่ดีลที่ง่ายเลยนะครับ90 ล้านยูโรเนี่ยนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ